จิ๋นซีฮ่องเต้จักรพรรดิผู้รวมจีนเป็นหนึ่งเดียวสร้างระเบียบและรากฐานอารยธรรมใหม่กำเนิดที่เต็มไปด้วยปริศนาอิงเจิ้งเกิดในปี 259 ก่อนคริสตกาลท่ามกลางข่าวลือว่าเป็นบุตรลับของลู่ปู้เหวยก้าวแรกบนบัลลังก์ขึ้นครองราชย์เมื่ออายุ 13 ปีแม้แรกเริ่มถูกครอบงำโดยลู่ปู้เหวยแต่เมื่อโตขึ้นเขากำจัดขุนนางและสถาปนาตัวเองเป็นกษัตริย์ที่แท้จริงวิสัยทัศน์และความเด็ดขาดเขาพิชิต 6 รัฐจนรวมจีนได้สำเร็จวางระบบกฎหมายมาตรฐานกลางถนนหลวงและเริ่มสร้างกำแพงเมืองจีนการตายและความล่มสลายในปี 210 ก่อนคริสตกาลจิ๋นซีสิ้นพระชนม์กระทันหันราชวงศ์ฉินอยู่ต่อได้เพียงแค่ 15 ปีมรดกที่เหลืออยู่แม้ชื่อเสียงมีทั้งดีและร้ายแต่ผลงานอย่างการรวมชาติกำแพงเมืองจีนยังคงเป็นมรดกโลกที่สะท้อนความยิ่งใหญ่ของเขา